ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่อยู่ในห้องเรียนนะครับ วันนี้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะครับว่าตัวนี้เป็นมือถือ iPhone เจ็ด นะ iPhone เจ็ด ขึ้นบอกว่านี่ครับผม นี่เลย ไม่สามารถเปิดใช้งานได้นะครับ ไม่สามารถเปิดใช้งานได้ ตัวนี้เป็น iPhone เจ็ด นะ นะครับ อ่าในส่วนที่ตรงนี้ที่พี่ๆจะทำตามผมได้ก็จะเป็น iPhone หก เอส นะครับ จนถึง iPhone แปด iPhone X นะจนถึง iPhone X นะครับ ที่จะสามารถทำตามตรงนี้ได้นะครับ ในส่วนรุ่นอื่นนั้นจำเป็นจะต้องหาค่า แม็ก แล้วก็บลูทูธเนี่ย โดยการนำ อี เอ็ม ไอ นะครับ ไปหาผ่านเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งจะมีราคาที่แพงแล้วก็ใช้เวลานานสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็น iPhone หก เอส จนถึง iPhone X ก็สามารถทำตามตรงนี้ได้เลยนะครับผม เบื้องต้น จากคลิปนี้จากเครื่องนี้นะครับ พี่ๆคนที่ส่งงานมาให้ผมนะ เขาได้ทำการยกเปลี่ยน แนน iPhone เครื่องนี้คือ แนนเก่า แนนเดิมมันเสียก็เลยทำการยกเปลี่ยนแนนนั่นเองนะครับผม ฉะนั้นแล้ว ค่าที่เราจำเป็นจะต้องใช้ก็จะมีในส่วนของตัว Wi-Fi นะครับ Bluetooth แล้วก็ Serial Number นะครับ สามค่าที่เป็นค่าสำคัญ ฉะนั้นจะเห็นได้ว่างานซ่อมปัจจุบันนะครับ ไม่ได้เป็นแค่งานฮาร์ดแวร์เพียงอย่างเดียว ก็จะมีในเรื่องของงานซอฟต์แวร์เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะว่ามือถือหนึ่งเครื่องเนี่ยที่จะทำงานได้ก็จะมีทั้ง ตัว ซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์นั่นเองนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะพามาทำกันเลย เพราะฉะนั้นแล้วอ่าเราต้องปรับตัวเองนะครับ เพื่อที่จะให้รองรับหรือว่าถ้าอยากจะให้จบที่เราเลยเนี่ยต้อง เราจำเป็นจะต้องทำทั้งซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์นั่นเองนะครับ มาดูที่หน้าจอนะเบื้องต้น ตัวโปรแกรมที่อ่าจำเป็นจะต้องใช้นะครับ ก็คือ สาม ยู ทู นะ ถ้าหากว่าเราเสียบเข้าไปนะครับ ดูหน้านี้นะ ปั๊บ เสียบเข้าไป ติดไหม นะ เสียบเข้าตัวโปรแกรม สาม ยู ทู นะครับ ถ้ามือถือขึ้นมาให้กดเชื่อถือเราก็กดเชื่อถือด้วยนะครับ มาดูที่ตัวโปรแกรม เขาก็จะแจ้งว่ารายละเอียดตรงนี้นะ ก็จะมี อี เอ็ม ไอ Serial Number นะครับ และ <coughs> เรากดมาที่ View Report ตัวนี้นะครับ อ่าเขาก็แจ้งว่าเห็นไหม มันก็จะมีในเรื่องของค่า Wi-Fi Bluetooth นะครับ Wi-Fi เนี่ยเห็นไหม Bluetooth ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับที่มีการอ่า เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าค่าเดิมของมันเป็นอะไรนั่นเองนะครับเครื่องนี้มีการเปลี่ยนแบตเตอรี่กล้องหน้ากล้องหลังมาอย่างเงี้ยครับ คือเราเราสามารถดูได้เห็นไหมรวมถึงตัวแนนเห็นไหมแนนอ่าอ่าเปลี่ยน แนนนะครับ เวลาเราวางเราสามารถเขียนได้นะว่าเป็นสีอะไรให้มันตรงกับของเดิมได้นั่นเองนะครับ อ่ะ ตัวนี้ดูจากตัวนี้พี่ๆอาจจะ ใช้นะครับ พี่คนที่ส่งงานมาอาจจะใช้นะครับแนนของ iPad iPad นะ iPad สองพันสิบเก้า เห็นไหมว่าวางนะครับทำให้อ่า <coughs> ค่าที่เราเห็นตัวนี้ Wi-Fi Bluetooth พวกนี้จะเป็นในเรื่องของตัวของ iPad นั่นเองนะครับนะ เราก็จะมาทำการหาค่าที่เป็นของ iPhone เจ็ด กันนะผมแคปภาพตัวนี้ไว้ก่อนนะ แคปภาพตรงนี้ไว้ก่อนนะ ผมปิดไว้ก่อนปุ๊บกากบาทนะ และตัวโปรแกรมที่ผมจะมาทำในวันนี้ก็คือนะครับตัว Unlock Tool นะครับ Unlock Tool ตัวนี้นะ เบื้องต้น เราจำเป็นจะต้องนำเครื่องเนี่ยเข้าสู่โหมด ดี เอฟ ยู นะครับ ก็คือ สั่งเข้าหน้า Recovery ก่อนนะ นะครับ ตัวมือถือก็จะเข้าสู่หน้าสายหรือหน้า Recovery นะครับ ตามไปด้วยการเข้าโหมด ดี เอฟ ยู นะ ก็คือกดปุ่มลดเสียงกับปุ่ม เปิดเครื่องค้างไว้นะ ถ้าเป็น iPhone เจ็ด จนถึง iPhone X นะ แต่ถ้าเป็น iPhone หก จนถึง iPhone หก เอส Plus เนี่ยจะเป็นการปลดปุ่ม Home กับปุ่มเปิดเครื่องแทนนะจดเข้า ดี เอฟ ยู แบบนี้นะครับ จากนั้นมาที่ตัวโปรแกรมนะครับ Unlock Tool นะครับ เลือกไปที่หัวข้อแอป Apple ตัวนี้นะครับ กด Run พี ดับเบิลยู เอ็น นะครับ กดไปที่ตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวมือถือนั้นยังอยู่ใน ดี เอฟ ยู นะ แล้วก็สิ่งที่ผมจะให้ดูนะครับ ก็คือว่าเมื่อกี้นะครับ ผมก็ได้เอานะครับ ในส่วนตัว serial number นะครับ serial number ของเครื่องนี้นะ แม้ที่ลงท้ายด้วย เอฟ เอ็ม สาม นะครับ เอฟ เอ็ม สาม ไปเช็คใน ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ก็เนี่ย เอส เอ็ม สาม ตัวนี้เห็นไหม มันจะบอกว่าเป็นของ iPad Gen เจ็ด นะ ซึ่งไม่ใช่ของตัว iPhone เจ็ด ที่เรากำลังทำงานกันเนี่ย ทำให้ตัวเครื่องนั้น activate ไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะมาทำการหา เอส เอ็น แล้วก็ค่า Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth กันด้วยนะครับ รอตัวเครื่อง boot พี ดับเบิลยู เอ็น สักครู่ครับ อ่า ตัวนี้ เรารัน พี ดับเบิลยู เอ็น เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ตามมาด้วยคำว่า boot RAM disk นะครับ boot RAM disk ตัวนี้เป็น iPhone เจ็ด นะ เจ็ด Plus ผมก็ boot ตัวนี้แล้วกันนะครับ กด boot ครับ ถ้าเครื่องนะครับผ่านการ restore มานะครับ ผ่านการ restore มาส่วนมากมันก็จะ boot RAM disk ผ่านนะ จนขึ้นคำว่าโอเคแบบนี้เห็นไหม โอเคแบบนี้เห็นไหม ส่วนมากก็จะผ่านอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าซอฟต์แวร์ในตัวเครื่องเป็นซอฟต์แวร์ใหม่ ซอฟต์แวร์เปล่าๆอ่ะ หลังจากที่เรา boot RAM disk ผ่านแบบนี้นะครับ ตัวเครื่องจะต้องไม่เปิดติดขึ้นมาเป็นแค่หน้า dot dot แบบนี้นะ ต้องเป็นหน้าแค่ dot อย่างนี้ ไม่ใช่ว่าเปิดติดอ่า Apple ขึ้นมาไม่ใช่นะครับ เรากดตรงนี้ครับที่คำว่า read เอช ดับเบิลยู info ครับผม ตัวโปรแกรมก็จะวิ่ง read ทำงาน อ่า ปึ๊บ เราก็จะได้ค่าตัวนี้มาครับ เห็นไหม ค่า แมค address Wi-Fi Bluetooth พวกนี้นะครับผม สามารถกดคลิกขวานะครับ Copy เรา Copy นะ ผม Copy ไว้เลยนะครับ ปั๊บ new tag ตรงนี้นะ อ่าครับนี่คือจะได้ค่าที่เราต้องการมาแล้วนะอ่ะถ้าเบื้องต้นด้านบนเนี่ยไม่มีอะไรสน ต้องสนใจเราลบทิ้งได้เลยนะ ไหม สังเกตว่าค่าจะขึ้นต้นด้วยตัว D นะครับ ดี สี่ นะ ผมเซฟไว้ก่อนเนาะ ดี สี่ C อ่าพวกนี้นะครับผมเห็นไหม แต่ว่า ค่าเดิมค่าเดิมของมันปึ๊บนะถ้าเราเทียบกัน นะค่าเดิมที่ในตัวเครื่องเนี่ยขึ้นเป็นหกศูนย์เห็นไหมครับหกศูนย์นะเห็นไหม นี่เห็นไหม แต่ค่าที่เราดีได้เป็น ดี สี่ เห็นไหมเดี๋ยวเราจะมาทำการเขียนค่านี้เข้าไปเปลี่ยนแปลงนะแต่ที่สำคัญตอนนี้ก็คือเรายัง เรายังนะผมพูดถึงว่าเรายังไม่ได้ในเรื่องของ อ่า Serial Number เลยนะครับ ตัวนี้โปรแกรมตัวนี้อ่ะค้นหาไม่ได้ Serial Number ให้เรา ฉะนั้นแล้วเราจำเป็นจะต้องนะครับนำ I M E I นะนำ I M E I เพื่อที่จะไปอ่าแปลงค่าหรือคำนวณค่าให้เป็น Serial Number นั่นเองนะครับผมอ่ะก็ผมทำการ reboot เครื่องเลยแล้วกันนะครับ กดปุ่มลดเสียงกับปุ่มเปิดเครื่องค้างไว้ เพื่อให้เครื่องนั้นเปิดขึ้นมา <coughs> ตัวนี้ผมกด exit นะเพื่อที่จะได้เห็น I M E I เนาะสำหรับพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มเรียนนะครับ พี่ๆที่อยู่ในกลุ่มเรียนนะครับ ก็อ่าถ้ายังไม่มีเครดิตหรือไม่มีเว็บไซต์ที่ทำการส่งค้นหา Serial Number ตัวเนี้ยก็สามารถนะครับส่ง I M E I มาเช็คกับผมได้นะ ผมเช็คให้ฟรีนะครับ พี่ๆที่อยู่ในกลุ่มเรียนนะครับอ่ะเว็บที่ผมจะใช้เช็คตัวนี้ก็จะเป็นเว็บที่มีชื่อว่าชื่อนี้ครับตัวนี้เราจำเป็นจะต้องสมัครสมาชิกนะครับ สมัครสมาชิกไม่พอนะครับ จำเป็นจะต้องเติมเครดิตเข้าไปด้วยนะครับ เพราะบริการที่เราจะใช้ในวันนี้จะมีการเสียเครดิตนั่นเองนะครับปึ๊บจำเป็นจะต้องคัดลอก I M E I นะครับนำ I M E I ไปแปลงเป็น Serial Number เพราะว่า Serial Number เดิมตัวนี้ไม่ใช่ Serial Number ของ iPhone เจ็ด เครื่องนี้ เพราะฉะนั้นอย่าหลงประเด็นนะ เอา I M E I มาวางนะครับผมตามด้วยคำว่าผมก็จะใช้วิธีการเช็คเป็น Carrier ก็ได้นะ เช็ค Carrier ตัวนี้ก็ได้นะครับตัวนี้อ่ะผมพร้อมที่จะเช็คอ่าไฟล์ My iPhone ด้วยนะนะจะได้รู้ว่าเครื่องนี้ถ้าเป็นถ้าบางทีนะ ผมบอกก่อนว่าถ้าหากเครื่องเนี่ยติด iCloud นะ ติด iCloud ก็ต้องถาม iCloud ลูกค้าด้วยนะ แต่สำหรับการที่เราจะซ่อมแนนตัวนี้เราก็ต้องคุยเรื่องของข้อมูลแล้วก็ iCloud กับลูกค้าก่อนที่เราจะซ่อมอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าหากว่าลูกค้าจำ iCloud ไม่ได้นะครับ ซ่อมเปลี่ยนแนนไปก็ไม่มีประโยชน์นะ Activate เข้าเครื่องไม่ได้อยู่ดีนะครับอ่าตอนนี้เราก็ได้ข้อมูลมาอีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับปึ๊บผมเอาวางข้างล่างนี้นะอ่าตัวนี้เขาก็บอกว่านะครับ ตัวนี้นะ จากหน้าเว็บเขาก็บอกว่าเครื่องเราเนี่ยเป็น iPhone เจ็ด Plus นะฮะไอ iPhone เจ็ด นะ สีดำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก โอ้โห เดิม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะ ตัวนี้เปลี่ยนเป็น สามสิบสอง แทนนะ I M E I นี้อ่ะ Serial Number สิ่งที่เราต้องการคือ Serial Number นี้ เอฟ สี่ จี กับตัวเดิมเมื่อกี้คือเราไป เอฟ เก้า จี เห็นไหมคนละ Serial Number กันละนะครับผมอ่ะ ต่อมานะครับในเรื่องของอ่าซิมนะครับไม่ล็อกนะครับเครื่องไทย Find My iPhone เป็น off โอเคครับเครื่องนี้เดี๋ยวเรา activate เข้าไปได้แน่นอนนะครับนะ อันนี้เราก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของขั้นตอนการเขียนนะครับ พี่ๆก็สามารถใช้นะครับตัว อ่า Unlock Tool เหมือนกันนะครับสำหรับการเข้าหน้าม่วงแล้วก็เขียน Serial Number Wi-Fi แล้วก็ข้าม Bluetooth นะครับผมอ่าผมกดเข้าหน้า ดี เอฟ ยู อีก หน้า Recovery อีกทีนึง แล้วก็ตามด้วย ดี เอฟ ยู นะนะ ตามด้วย ดี เอฟ ยู ครับ อ่า อ่า ดี เอฟ ยู แล้วนะครับ เหมือนเดิมครับ ไปที่ Unlock Tool นะครับ Run พี ดับเบิลยู เอ็น กดเลือกครับ แต่ถ้าใครไม่มี Unlock Tool นะ ก็ ใช้ตัวโปรแกรมอื่น แต่ว่าตัวโปรแกรมอื่นเนี่ยก็ต้องเสียเงินในเรื่องของการ read อ่า เอช ดับเบิลยู Info ตัวนี้อยู่ดีนะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็มี Unlock Tool เนี่ยก็ถือว่าจบอยู่นะ หรือพี่ๆเครื่องท่านใดเครื่องมือไม่พร้อมก็ส่งเครื่องมาทำกับผมได้นะ ก็มีค่าบริการไม่แพงครับ สามร้อย บาทนะครับ <coughs> ตอนนี้ผมรัน พี ดับเบิลยู เอ็น สักครู่ครับ พี ดับเบิลยู เอ็น เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อมาก็เรื่องของการ เข้าหน้าม่วงนะ นี่ Boot Diag Mode นะครับ นะ <coughs> ในนี้ผมบอกว่าถ้าพี่ๆท่านใดนะ ไม่มี เครื่องมือ Unlock Tool เนี่ยในเรื่องของการ <coughs> เข้าหน้าม่วงเขียนเนี่ย สามารถใช้ฉะ สายนะครับ ที่เป็นสายเข้าหน้าม่วงได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้ามี Unlock Tool ก็จบ ง่ายกว่านะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูก่อนนะ เพราะว่าเม็ดเนี่ย partition มันยังเป็นของ i i iPad Gen เจ็ด อยู่เลยนะ ผมไม่แน่ใจว่า มันจะเข้าได้ไหม แล้วก็เขียนแล้วมันจะ activate ได้ไหมนะ เดี๋ยวเราลองดู ถ้าไม่เช่นนั้นเราต้องใช้ สายเข้าหน้าม่วงตัวอื่นนะครับ ที่เป็นของ เจ ซี ก็ได้ หรือว่าเป็น iRepair ก็ได้นะครับ ผมว่ามันเข้าไม่ได้ เพราะว่า เออ ผมก็ลืมว่า ตัวเม็ดนะครับ ตัวเม็ดเนี่ยมันบอกว่ามันเป็น อ๋อ เขาบอกว่าอ่ะเดี๋ยวลองนะครับ เดี๋ยวลอง อ่า P พี ดับเบิลยู เอ็น เป็นของตัวนี้ดูแล้วก็ลองอีกทีหนึ่งอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาลองกัน เดี๋ยวลองเข้า อ่า ดี เอฟ ยู ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ เข้าหน้าสายตามด้วย ดี เอฟ ยู นะครับผม อ่า ดี เอฟ ยู แล้วปุ๊บนะครับ ก็ทำการรัน พี ดับเบิลยู เอ็น เป็นของตัว U ตัวนี้นะ ที่มันแนะนำเรา ลองดู อ่าพอรัน พี ดับเบิลยู เอ็น เสร็จนะครับ ก็ตามด้วย boot อ่า boot diag mode นะ อ่าลองดู อ่าเข้าได้แล้วนะ อ่าตอนนี้เราเข้าหน้าสีหรือหน้าม่วงได้แล้วนะครับ เข้าหน้าม่วงได้แล้วนะครับ ก็ตามไปด้วยอ่า diag mode เพื่อตรงนี้นะ อ่า serial number นะ เดี๋ยวเราจะเขียนเข้าไปให้มันตรงนะปึ๊บปึ๊บเลย serial number มาดูค่าที่เรา list ไว้ serial number serial นี้นะครับ copy มา วาง ต่อไปค่า Wi-Fi นะ Wi-Fi ที่เรา list ได้ค่านี้ ปั๊บ บลูทูธนะ บลูทูธอ่า ตัวค่าอ่า Extended ก็ใส่เข้าไปเลยนะ มัน read มาได้ก็ใส่เข้าไปเลย กดไว้ครับ <coughs> แล้วก็อย่าลืมนะ มันผมจะบอกว่า <coughs> ในเรื่องของบางเครื่องนะ ถ้าอย่างเมื่อกี้ถ้าเราตั้งค่าแล้วปุ๊บเนี่ย เชื่อมต่อ Wi-Fi ไม่ได้เนี่ย เรา อ่า เราเปลี่ยน แนน หรือมีการเปลี่ยน Wi-Fi เนี่ยจำเป็นจะต้อง unlock Wi-Fi ตรงนี้นะ อ่ะ ตอนนี้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ ผมก็จะไม่กด unlock นะครับ ผมมากดไว้ตัวนี้ เห็นไหม มันจะมีการสลับพอร์ตอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ตัวนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ สลับพอร์ตอัตโนมัตินะ ตัวนี้เขียนเรียบร้อยครับ ตัวเครื่องนั้นก็ reboot มาหน้าสายละนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอเครื่อง reboot มานะครับ เราก็ให้ทำการ restore ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะ อ่า ผมเลือก restore ที่ สิบเจ็ดจุดสอง นะ เพราะว่าอันนี้ผมยังไม่ได้ดาวน์โหลดเลยนะ ผมดาวน์โหลดไว้ก่อน ผมเอาที่ อ่า สิบห้าจุดเจ็ดจุดสอง ก่อนแล้วกันนะ ทำการ restore นะครับ ไม่ใช่อัปเดตนะ ทำการ restore เลยนะครับ กดแฟลชเข้าไปครับ มาถึงขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวรอให้ตัวเครื่องนั้นทำการ restore สักครู่หนึ่งนะครับ สักครู่หนึ่ง เดี๋ยวพี่ๆอดใจรอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต restore แป๊บหนึ่งอ่าครับ มาต่อการตอนนี้ผมก็ทำการ restore เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ restore เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรามาดูที่คำว่า device นะครับ device ปุ๊บเนี่ย เอส เอ็น นะครับ ก็ถูกเปลี่ยนตามที่เราไปหามานะครับ เอส เอ็น เอฟ สี่ จี นะ เอฟ สี่ จี นะครับ แล้วก็มาดูค่า Wi-Fi Bluetooth ก็เปลี่ยนเป็น ดี สี่ ตามที่เรา อ่า ค้นเจอแล้วนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำการ activate กันนะครับ ผมจะทำการ activate ผ่านตัวโปรแกรมนี้เลยนะ ปั๊บ นะครับ กด start เลยก็ตรงนี้นะครับ อ่า หน้าจอเขาเนี่ยทัชได้บ้างไม่ได้บ้างนะ ก็เลยเลือกเป็นแบบนี้แทนนะ อ่ะ เดี๋ยวเราตัวโปรแกรมนั้นทำการ activate ให้นิดนึง
กินเรื่อยๆเอาแดง
อ่า <coughs> จึ๊บ ผมกดถัดไปเลยแล้วกันนะ เห็นไหม ถ้าถ้าปกตินะครับ มันจะไม่ให้ไม่ยอมให้เราเนี่ย อ่า ไม่ต่อ Wi-Fi นะ อ่า ผมเปิดมาที่มุมกว้างตรงนี้นะ เห็นไหม มันจะไม่ให้เราเนี่ยกดถัดไปได้ เห็นไหม ตัวนี้มันกดถัดไปได้ อ่า จะเห็นได้ชัดๆเลยว่ามันกดถัดไปได้นะ อ่า ผมเบาลงมาหน่อย ปึ๊บ
นั่งลงนั่งลงตรงตัว อยู่ตรงตัว
ตัว หน้าจอเขาเนี่ยมันทัชได้บ้างไม่ไปบ้างนะ ผมก็เลย <coughs> กดในโปรแกรมให้นะ ตอนนี้เอาอีกทีนึง ไหนอะภาษาไทย ไป เห็นไหม ภาษาเสียงกำหนด นะครับผม นะ ตบ ไปใจนะ อ่ะ กดถัดไปเลย ไม่ดำเนินการต่อ เห็นไหม ถึงหน้านี้ละ อ่ะ ไม่ขึ้นว่า อ่า ตั้งค่าเข้าใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ตัวนี้เรามาถึงหน้าตั้งรหัสอะไรพวกนี้ได้แล้วนะ ถือว่าผ่านแน่นอนนะครับ เห็นไหม เรียบร้อยครับผม เข้าใช้งานได้แล้ว เห็นไหม นะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะ สำหรับพี่ๆที่เจอปัญหาอย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้เราอาจจะต้องพัฒนาตัวเอง ให้เป็นทั้งซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์นะครับ ให้ซ่อมเป็นทั้งฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ เพราะมือถือปัจจุบันนะ เราต้องซ่อมทั้งฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ อย่างเครื่องนี้เห็นไหม ทำ ฮาร์ดแวร์เสร็จก็ยังไม่จบต้องมีทำซอฟต์แวร์เข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าเราทำได้มันก็จะจบที่เรา all in one เลยนะครับ แต่ถ้าว่า พี่ๆท่านใดที่ยังไม่พร้อมก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามที่ผมได้นะ รวมถึงปลดรายเดือนต่างๆผมก็รับทำทุกอย่างเลยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ